สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน เคยได้ยินไหมคะว่าทองพันชั่งเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาดี
มัน
ไม่ว่าจะเรื่องโรคผิวหนังอักเสบผื่นคัน เรื่องบำรุงผม ดับพิษ ลดน้ำตาล ลดไขมันได้ เลยอยากปลูกไว้สักต้น ถ้าใครปลูกไว้เยอะๆ สามารถนำมาอบแห้งแล้วขายได้ด้วยนะ รออะไรล่ะจ๊ะก็ไปขอแบ่งกิ่งเพื่อนมาปักชำซะเลย เรามันนักปักชำอยู่แล้ว นี่จ้ะเห็นไหมจ๊ะ แค่นำมาแช่น้ำในขวดแบบเนี้ยประมาณ 2 อาทิตย์ หรือว่า 14 วันก็จะเริ่มเห็นรากงอกออกมาแล้วนะคะ ไม่ได้โม้นะ เรามันคนจริงทำจริง เห็นไหม เนี่ย รากตึมใบก็ยังสดอยู่แถมยังแตกใบอ่อนให้อีก หรือใครจะสะดวกจะปักชำลงดินก็ได้นะ เลือกกิ่งที่สมบูรณ์ มีตาติดอยู่สัก 2-3 ตา ปลิดใบออกบ้างเพื่อลดการคายน้ำ ตัดกิ่งให้เฉียงสัก 45 องศา แล้วทำการปักกิ่งลงในดินที่เปียกชุ่ม ดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะจ๊ะ โดยเอียงกิ่งเล็กน้อย หรือแม้แต่ปักชำในน้ำอย่างเราก็ได้นะ ง่ายสุด การเลือกดินหรือวัสดุปลูกที่มีความชุ่มชื้นที่เหมาะสม จะช่วยให้รากงอกได้ดีขึ้น แล้วอย่าลืมวางกิ่งชำในที่ร่มรำไร ไม่ให้โดนแสงแดดจัดโดยตรงนะจ๊ะ จะช่วยให้กิ่งไม่เหี่ยว และกระตุ้นการงอกรากจ้ะ ดูสิ เผลอแป๊บเดียว ต้นเจริญเติบโตดีมาก ออกดอกแล้วด้วย คล้ายนกเนาะ ยิ่งมองกลางคืนนะ จะเห็นว่าเหมือนมีนกตัวสีขาวๆเกาะอยู่เลยล่ะ เพื่อนๆคะ ต้นทองพันชั่งเนี่ย เขาเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย ดูแลไม่ยากเลยค่ะ นิยมขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำกิ่ง และเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณหลากหลายจริงๆค่ะ ยอมรับเลยขยายพันธุ์ง่ายมาก ปักชำแป๊บเดียวรากเยอะเลยค่ะ ลักษณะลำต้นของทองพันชั่ง เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก หรือไม้ล้มลุก มีอายุอยู่ได้หลายปีค่ะ มีความสูงประมาณ 1-2 เมตร ลำต้นตั้งตรง โคนของลำต้นมีเนื้อไม้แกนแข็ง ส่วนกิ่งอ่อนมักจะเป็นเหลี่ยม และมีขนสั้นนุ่มปกคลุมค่ะ ใบของทองพันชั่งเขาจะเป็นใบเดี่ยวนะคะ ออกเรียงตรงข้ามกันเป็นคู่ๆค่ะ ลักษณะใบจะเป็นรูปไข่หรือว่ารูปรีค่ะ ปลายและโคนใบสอบเรียว ขอบใบเรียบหรือว่าเป็นคลื่นเล็กน้อย แผ่นใบมีสีเขียวเป็นมันจ้ะ ทุกคนมาดูดอกกันนะคะ ดอกของเขาจะออกดอกเป็นช่อสั้นๆ อยู่ตามซอกใบ ดอกมีสีขาว กลีบเลี้ยงมี5กลีบ ส่วนกลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็น2ปากค่ะ ปากบนมี2แฉก ส่วนปากล่างแผ่กว้าง และแยกเป็น3แฉกค่ะ มีผลเป็นฝักรูปทรงยาวรี มีขนสั้นๆปกคลุม ภายในมีเมล็ดประมาณ4เมล็ด เมื่อแห้งก็จะแตกออกได้ เมล็ดเหล่านั้นเมื่อตกถึงพื้นดินก็จะงอกเป็นต้นทองพันชั่งต้นใหม่ได้เลยค่ะ โดยปกติแล้วเมล็ดทองพันชั่งจะใช้เวลาประมาณ1เดือนค่ะ ถึงจะงอกเป็นต้นอ่อน ถ้าเพื่อนๆมีเมล็ดควรจะแช่น้ำก่อนที่จะนำไปเพาะปลูก มันจะทำให้งอกง่ายขึ้นจ้ะ การดูแลต้นทองพันชั่ง นางสามารถขึ้นได้ในดินทั่วไปเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้เจริญเติบโตได้ดีที่สุดก็ต้องเลือกปลูกในดินที่มีความชุ่มชื้นสูงค่ะ การรดน้ำให้ดินชุ่มชื้นอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ดินขาดน้ำนะคะ แต่ถ้าหากน้ำท่วมขังนานๆ รากของต้นไม้ก็จะขาดอากาศหายใจ ทำให้รากเน่า และไม่สามารถดูดซึมน้ำ รวมทั้งอาหารได้ตามปกติ สุดท้ายจะส่งผลให้ต้นไม้ตายในที่สุด ดังนั้นถ้าน้ำท่วมขังนานๆ ก็ควรจะย้ายกระถางหรือสร้างเนินให้เขานะจ๊ะ นางจะประท้วงโดยแสดงอาการใบเหลืองให้เห็นเลยนะจ๊ะ นางเป็นพืชที่ชอบแสงแดดค่ะ แต่ว่าในระยะหลังจากปักชำก็ควรจะหาที่บังแดดให้นางก่อน สักประมาณ7วันนะคะ เพื่อให้ต้นตั้งตัวได้ดีซะก่อน จากนั้นจึงย้ายไปปลูกในบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึงนะจ๊ะ ก่อนจากกันวันนี้ sarathai ขอกราบขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามรับชม ไลค์แชร์ คอมเมนต์ และการสนับสนุนทุกช่องทาง กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ